ดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแท็กเตอร์จะมีอยู่สองสาขานะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขาสองจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี เบอร์เดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะร้านพูนเสมอจะมีรถเข้าใหม่สองรายการด้วยกันนะคะ กุ้งก็เลยจะพามาชมรถเข้าใหม่กันนะคะ รุ่นแรกเลยนะคะจะเป็นรถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รถเพิ่งลงจากรถขนส่งเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ รถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะคะ สภาพเดิมๆถือว่า เอ่อยังโอเคอยู่นะคะ ตัวยางตัวอะไรนี่คือยังยังดีอยู่เลยนะคะ ค่ะ รถคันนี้จะเป็นรถปี ห้าเก้า นะคะ เป็นรถไล่นะคะ ไล่ๆดูไปนะคะ ตัวเบาะตัวเอ่อตัวเบาะตัวหลังคานะคะ จะต้องเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวหลังปรับสภาพแล้วกุ้งจะมารีวิวอย่างละเอียดและพร้อมแจ้งราคาให้ลูกค้าทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ กุ้งพาลูกค้ามาชมก่อนว่าวันนี้มีรถเข้าใหม่สองรายการนะคะ พาดูรอบๆก่อนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ปักหมุดรอได้เลยนะคะ เดี๋ยวรถเข้าใหม่แล้วเราจะมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับคันถัดไปนะคะ จะเป็นรถรุ่น บี สองสี่ศูนย์ สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะคะ รถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถปีหกสองนะคะ ดูไล่ดูไปอันนี้เดิมๆหมดเลยนะคะ ที่ร้านยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ล้างเลย รถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้นะคะ รถสภาพเดิมๆยังสวยอยู่เดี๋ยวเรามา รถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ค่ะ ไล่ดูยางนะคะ ยางยังสวยอยู่เลยนะคะ ยางเดิม มาจากโรงงานนะคะ รถคันนี้สวยเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์ใบดันพร้อมใบดันผานพรวนนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ ยางยังสวยอยู่เลยนะคะ ไล่ดูไปรถคันนี้เดิมๆยังไม่ได้ล้างนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ ใครกำลังมองหารถรุ่น B นะคะ รถคันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ค่ะ ของเดิมๆสวยหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แห้งนะคะ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมตรงไหนนะคะ แห้งทุกจุดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าทางร้านนะคะเอ่อทำการล้างสำหรับรถ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมารีวิวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนสำหรับ แอล ห้าสิบ นะคะ รอปรับสภาพนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังรออยู่นะคะ ปักหมุดได้เลยนะคะ รอเลยค่ะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ในการติดตามรับชมคลิปนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ